มึงทำได้ยังวิชาอาจารย์ตั้ม
ก็จะเสร็จแล้วอ่ะแต่ วิชาแกอีกนานอีกใช่ไหม
ใช่แต่ก็ยังไม่ทำเลยอ่ะ
น่าจะทำคืนนี้แหละมั้ง
มึงไปห้องน้ำเป็นเพื่อนหน่อยกูปวดฉี่
ได้ได้ได้เดี๋ยวไปเข้าไป
มึงกูลืมโทรศัพท์ที่โต๊ะข้างนอกอ่ะมึงไปเร็วเดี๋ยวหาย
โทรศัพท์กูหายว่ะ
มึงไม่มีบนโต๊ะลองหาในกระเป๋า
เดี๋ยวดูก่อน
ไม่มีในกระเป๋านี้
ในกระเป๋ากูก็ไม่มีนี่ หรือว่าจะไปดูจากกล้องของมอ
ก็ได้เหมือนกันไปถามเขาดู
เออเออ
ลองไปถามคนนั้นไหม
ขอโทษนะคะเห็นโทรศัพท์ที่โต๊ะนี่ไหมคะ
ไม่เห็นนะ แต่ว่าเห็นคนแถวๆเนี้ย คนที่อยู่ตรงเนี้ย เหมือนมาดูที่โต๊ะตรงนี้
อ๋อขอบคุณนะคะ
ก็นะคะคุณได้เจอโทรศัพท์ที่อยู่บนโต๊ะนั้นไหมคะ
ฮะ ผมไม่ได้เอานะครับผมก็ไม่เห็นด้วย
แต่ทำไมคนที่อยู่โต๊ะข้างๆเขาบอกว่าคนเป็นคนเอาอะค่ะ
ผมไม่ได้เอานะครับ เธอไม่ใช่คนนี้ที่เอาอีกคนนึงผู้หญิงอ่ะที่เอาเราถ่ายคลิปเอาไว้
อ๋อแสดงว่าเขาโกหกพวกเราแน่เลยเธอเขาบอกว่าคนนั้นเป็นคนเอา
เราแอบถ่ายเอาไว้
ขอบคุณนะ
เดี๋ยวเราไปแจ้งตำรวจกันไหม
เคเดี๋ยวเราโทรให้นะ
เออได้ได้
ได้โทรเลยโทรเลย
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ใส่เสื้อสีเหลืองกับกระเป๋าน้ำตาลค่ะ
ค่ะรับทราบค่ะเดี๋ยวจะรีบดำเนินการค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะใช่คุณหรือเปล่าคะที่เอาโทรศัพท์ไป
เปล่านะคะ ไม่ได้เอาไปค่ะ
นี่ใช่คุณหรือเปล่าคะ เรามีหลักฐานนะคะทางเรา งั้นเราไปคุยกันที่โรงพักดีกว่าค่ะ